สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยยี่สิบหก เคยอยู่มาตรา สามสิบสาม มาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วออกจากงานมาสมัครต่อมาตรา 39 ได้ สาม เดือน แล้วไม่ได้ส่งต่อ ปัจจุบันสิ้นสภาพจากมาตรา 39 แล้วเมื่อถึงอายุ ห้าสิบห้า สิทธิรับบำนาญจะสิ้นสุดหรือไม่ครับ ไม่สิ้นสุดครับ เพราะว่าคุณยังไม่เคยรับบำนาญเลย แล้วมันจะสิ้นสุดได้ยังไง คนที่จะสิ้นสุดนะครับ ก็คือคนที่รับบำนาญไปแล้วเกิน หกสิบ เดือน แล้วตายครับ บำนาญจึงจะหยุดจ่าย อันเนี้ยคือสิ้นสุดของแท้ครับ แต่คนที่ยังไม่เคยเกิดสิทธิ์เนี่ย ไม่มีทางครับที่จะสิ้นสุด เพราะอย่างแรกครับ คุณไม่ได้ละเลยในการที่จะไปใช้สิทธิ์ เพราะคุณยังใช้สิทธิ์ไม่ได้ ยังไม่เกิดสิทธิ์ ดังนั้น เรื่องของการละเลยจนระยะเวลาล่วงเลยไปเกิน สอง ปี แล้วจะต้องไปให้เหตุผลเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้น เพราะคุณยังไม่เกิดสิทธิ์ ไม่เกิดสิทธิ์ ไม่มีหน้าที่ต้องไปใช้สิทธิ์ ไม่มีหน้าที่ต้องไปติดต่อกับประกันสังคมเพื่อขอรับเงินใดๆ ดังนั้น คุณไม่ได้ละเลยอะไรสักหน่อยนะครับ การที่คุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนนั้นครับ มันทำให้คุณเข้าใกล้การเกิดสิทธิ์มากกว่าการที่คุณยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ด้วยซ้ำครับ เพราะองค์ประกอบที่จะทำให้เราเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพมีอยู่สองข้อครับ นั่นคือ อายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุด คุณฟังคำว่าและนะครับ ไม่ใช่คำว่าหรือนะครับ และหมายความว่ามันต้องมีสองอย่าง จะมีเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เกิดสิทธิ์นะครับ ดังนั้น ออกจากการเป็นผู้ประกันตนก็คือมีหนึ่งอย่างแล้ว รออายุ ห้าสิบห้า ก็จะครบสองอย่าง ก็จะเกิดสิทธิชราภาพนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ออกจากการเป็นผู้ประกันตน แม้ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับ เขาจะไม่เกิดสิทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณเข้าใกล้ การเกิดสิทธิชราภาพมากกว่าคนที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ด้วยซ้ำ ดังนั้นเรื่องของสิ้นสุดอะไรเนี่ย ไม่มีทางครับ คุณได้สิทธิ์อย่างแน่นอน เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ